สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะไม่เห็นหน้าอีกแล้วนะ เพราะว่าวันนี้เรามาเล่นเกมนี้ที่เหมือนเดิมนะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวนะ ทุกคน ถ้าเอาดับไกลๆดีกว่าไหมอ่ะ เออดีมันดีกว่า เอ่อทำแบบนี้ไหมเออดีแหละ อุ้ยเมื่อกี้กดแจงไง ตินอันนนนั่นเสียงมันก็มาจากฉัน นี่ไงเกมนี้ ทุกคนจำได้ไหมดูที่เพิ่งเพิ่งเสกแล้วมันยังไม่เสร็จนะ เพราะว่าเพิ่งทำเอง แล้วก็ อ่ะ อันนี้มันมืดแล้วอ่ะเฮ้อมันมืดแล้วทุกคน ไปสร้าง ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่สร้างนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป อี พี สามกัน และเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะทำได้ไหม อุ้ยมันมัน นั่นนะมัน มันต้องให้มีอะไรมันขึ้น เล่นละ ทุกคนทำไมถึงเราไม่ต้องถือไม้เพราะว่า เราใช้สิ่งของได้เอง แล้วก็เดี๋ยวเราได้สบายสบายแล้ว เดี๋ยววันนี้ ขอถ้ามาทำร้ายฉัน เพราะว่าฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยจะเกิดรถชนแล้ว อุ้ยมันเกิด ถ้าฉันไปเช็ดตัวนะมันตัวเปียกสมมตินะ <laughs> ถ้าสมมติไม่ได้ก็ ก็กระโดดเลยจ้ากระโดด จนเป็นรถไงไงก็จ้าหวัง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  หวัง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 งงงงงทำไมเรามาที่นี่เพื่ออะไร คนจริงเราไม่สามารถไปที่ที่เดี๋ยวเราไปเดินไปก่อนไหมทุกคน ไปเลยนะไป เสกรถไปเลย ว้าวมันกรังกรังกรังเฮ้ยเฮ้ยจะกลัวไปรถฉันแล้ว ใครใครอยากทำเป็นปกติมั่ง ว้าย อ้าว ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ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 โอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอ ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอ อืม อุ้ย สวย สวย เราไม่ทำ ความจริงมันมีรถที่เร็วกว่านี้นะทุกคน โอ๊ย ทางจะ ไม่น่าเชื่อเลย น่าเชื่อ วางวางกระโดดกระโดดกระโดดแน่ แน่ไม่คนมา โอ้โหคนชนชนใส่ เมื่อกี้คือเวทายาทาถูมานะทุกคน เว้ยก็ถึง นะทุกคน เดินไปเลยปะ ช้ามันตรงไหน ช้าตรงไหน ถ้าไปมอ ไวมาก็โดด มา มา ยาสิ มา มา มันไม่เห็น มันรถตรงไหนเนี่ย นี่มันขี้แล้วช่วยด้วย ฉันนะ เมื่อกี้ผ่านมาได้ ถึงไหม ครับ
โอ้โห เมื่อกี้ฉันคิดว่าจะได้เห็นวีลแชร์ไต่บันไดซะอีก
นะทุกคน
ฉันก็จะแปลกไปเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวเราต้องไปเวียนมาแล้ว
มาเลยวีลแชร์ของฉัน
ทุกคนเงียบนั่น มันแล้วไม่มันแล้วมันแล้วไม่มันแล้ว
ไม่ไหวแล้วกระโดดไม่ไหวอ่ะ ขอเสียงให้ซ้าย ซ้ายซ้าย ไม่ใช่ว่าซ้ายทั้งหมดแล้วก็ขวาอันสุดท้ายแน่เลยอ่ะ โอเคเชื่อนายอ่ะขวาเลยอ่ะ
โอ้ยที่เหลือนายลองดูดิไปเล่นแบบอื่นดูไหม ไปเล่นแบบอื่นคือลองมาเล่นแบบนี้ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะนี่มันโกโกวานี่นะ
เออมันคือเดอะลูกเกอร์นะคะระดับยากด้วยต้องการสิบห้าชนะอ๋อนี่คือต้องการสิบ ชนะในการเล่น
มีแค่สามอีก
โอเค
หัวเขียวเกิน
ทำเองกับเพื่อน
มาเฉยๆตกแต่งอ่ะเจ้ากบ ไปเลย
สามชั้นเอาเป็นว่าทุกคนครับ พวกเราก็ติดแปรปรวนมากเลยฉลามเฮ้ย
นั่นดิเฮ้ยมีฟ้าผ่าด้วยเจ้ากบ
รู้สึกว่าตัวใหม่นี่จะใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยและรายละเอียดตัวนี่ก็ดูขรุขระมากกว่าเดิม
คือก็ผ่านสนามรบมาเป็นพันไปแล้ว
ไอ้เกียร์ลงมาเยอะเลย
รู้หรือไม่ เอ็ดดี้ไม่ได้เสียชีวิตคาเวที
คุยสวยอ่ะ
คนส่วนใหญ่ต่างเข้าใจผิดกันไปว่าเอ็ดดี้เกเรโรเสียชีวิตกลางเวทีในขณะถ่ายทอดสด
หู เกมนี้สวยมาก มีเมืองให้เข้าด้วยอ่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เป็นความจริง
โอ้
เพราะมันเป็นบทที่ถูกวางเอาไว้เท่านั้น โดยเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปี
มีเงินหนึ่งบาทด้วยมีเงินเยอะเลยโอ้
สองพันสี่โดยเนื้อเรื่องมีส่วนที่เจ บี แอลได้ใช้เก้าอี้ตีใส่หัวเอ็ดดี้ไปเต็มแรงทำให้เอ็ดดี้หัวแตกและมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
โอ้ โหสวยอ่ะ
เหตุนี้สมาคมจึงปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่อง
โอ้
โดยเขียนให้เอ็ดดี้มีผลข้างเคียงจากการถูกตีคราวนั้น
ว้า
ทำให้วันดังกล่าวตอนที่เขาปล้ำนั้น
ว
อยู่ๆก็เกิดการช็อกกลางเวทีขึ้นมา
ขอไปก่อนนะ
แต่ความจริงนั้นเอ็ดดี้ได้เสียชีวิตลง จริงๆในวันที่สิบสาม
I have been by your side from the moment we met,
โอ้ยได้ดู
พฤศจิกายนปีสองพัน
and you've been by mine.
ด้วย
ห้า สาเหตุเกิดจากหัวใจวายเฉียบพลัน โดยการเสียชีวิตจริงๆของเอ็ดดี้นั้น
This is your second chance with your brothers.
เกิดขึ้นหลังจากผ่านเหตุการณ์ช็
Grown-up stuff, am I right?
อกกลางเวที ซึ่งแถมยังถึงคิวตีไป
I know you think it's risky, but family's always worth it.
โอ้ทุกคนสวยมากเลยอ่ะ
We're not in sync. We've gone from boys to men, and
รู้หรือ ไม่
โอ้
เอ็ด ดี้ไม่ได้เสีย
now there's only one direction for us to go.
ชีวิตคาเวที
The back streets.
คนส่วนใหญ่ต่างเข้าใจผิดกันไปว่า เอ็ดดี้เกเรโรเสียชีวิต
Did you have frosted tips?
It was an error!
Trolls Band Together.
ไอตัวนี้มันชอบมากเลยอ่ะไอตัวเนี้ย
I have been by your side from the moment we met, and you've been by mine.
มัน มีไอตัวตัวเองแหละ ไอตัวตัวเองไม่รู้
This is your second chance with your brothers.
เอ้ย
Grown-up stuff, am I right?
ไม่กดผิด
I know you think it's risky, but family's always worth it.
We're not in sync. We've gone from boys to men, and now there's only one direction for us to go. The back streets.
Did you have frosted tips?
It was an error!
Trolls Band Together, only in theaters soon. Rated P G.
Ranch! I have been by your side from the moment we met, and you've been by mine. This is your second chance with your brothers.
Grown-up stuff, am I right?
I know you think it's risky, but family's always worth it.
We're not in sync. We've gone from boys to men, and now there's only one direction for us to go. The back streets.
Did you have frosted tips?
It was an era.
Trolls Band Together, only in theaters soon. Rated P G.
Branch! I have been by your side from the moment we met, and you've been by mine.
คือขอออกก่อนนะ ทุกคน
It's your second chance with your brother.
เพราะว่ามันแบบเหมือนกับแสบแล้วเหมือนโรงภาพยนตร์อะ
ท่าที่หกศอกอ่อนแอเป็นท่าที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในการโจมตีเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่เป่าปากลงไปใต้น้ำแบบนี้นิยมทำกันตอนที่คิดว่าตัวเองว่ายน้ำเหมือนจระเข้ครับคุณผู้ชมท่าที่เจ็ดเขื่อนแตกเป็นท่านะคะที่คนทางไทยจะชอบทำกันมากมือทำมือกอดอกนะคะจากนั้นเก็บน้ำไว้ที่เขื่อนของเราที่เราสร้างขึ้นเราปล่อยน้ำลงมาใส่สิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งแบบนี้เลยค่ะท่าเขื่อนแตกท่าที่แปดฝ่ามือยู่ไหล่เป็นท่าที่ใช้ง่ายที่สุดนะคะนั่นก็คือการดันน้ำไปข้างหน้าแบบนี้ครับคุณผู้ชมก่อนดันเนี่ยอาจจะมีท่าทางประกอบก่อนก็ได้นะคะพร้อมโจมตีแบบนี้เลยอะไรเกี่ยวกับคลื่นก็คือมั่วมากนะคะท่านี้ใส่กันไปใส่กันมาท่าที่เก้าวางสะบัดข่าวเป็นท่าที่ไม่ใช้มือนะคะแต่จะใช้ขาตีน้ำพร้อมกันทั้งสองข้างค่ะพอตีเสร็จแล้วนะคะน้ำก็จะกระเด็นกระเซ็นออกมาค่ะคุณผู้ชมโจมตีศัตรูได้แรงมากเข้าหน้าเข้าตาก็ไม่หวาดไม่ไหวนะคะดูเอฟเฟกต์น้ำ
ฮอ อี ยนขอบอกขอบคุณ เฮ้ยทุกคนอยากลงไปอะเนาะทุกคน จะไปทางนี้ก็ได้ โอ้ทางนี้ก็ไม่ได้แล้วเราก็ จะ แบบได้ที่ไหนทุกคนเนาะโอ้
สึนามิและท่าสุดท้ายปักกระเป้าพองตัวท่าเดียวนะคะที่เราต้องใช้อุปกรณ์เสริมนั่นก็คือเสื้อของเรานั่นเองกับการลงไปใต้น้ำนะคะดึงเสื้อขึ้นจากเก้าอี้ชมรุนแรงอยู่นะท่าที่หก
ไปมาเล่นก่อน ทุกคน ทุกคนสำหรับวันนี้ลาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์
จอห์นซีนานัก
กดชัก
อาชีพชื่อดังเสียชีวิตแล้ว
subscribe
โดยเกิดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ส่วนตัว
เพราะว่าวันนี้พูดไม่ชัดนะทุกวันเลย
เขาถูกประกาศว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
โอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย
โดยการยืนยันจากแพทย์ ซึ่งรายละเอียดนั้นระบุว่าการเสียชีวิตของจอห์นซีนาเป็นอุบัติเหตุแต่การชันสูตรร่างกาย
ไปแล้ว เดี๋ยวกดกันนะปัน